ท่าน ก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนพี่น้องเกษตรกรครับว่าวันนี้ รายการของเราก็ยังคงอยู่ด้วยสภาวะเสียงที่อาจจะแหบแห้งไปนิดนึงนะครับก็คงเป็นเรื่องที่เรายังให้ความสำคัญกับสาระความรู้ข่าวสารและในส่วนของรายการ ก็อยากจะนำเรียนย้ำครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสี่ ในส่วนของ วันที่ สิบสาม และ สิบสี่ มิถุนายน ธนาทรัพย์เกษตรกระทิงก็จะมีการจัดงานขายจัดรายการพิเศษมีการลดแลกแจกแถมมีการสะสมยอดมีการสะสม ยอดทัวร์และก็มีรางวัลใหญ่ที่จะมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรอันเนื่องมาจากในการจัดในครั้งที่หนึ่งนั้นพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ยังไม่ได้เสร็จภารกิจนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่สองของงานก็เรียนเชิญมาร่วมกิจกรรมกันโดยในส่วนของผมเองนั้นก็จะอยู่ประจำ และก็คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยท่านที่ต้องการข้อมูลข่าวสารต้องการในคำแนะนำหรือต้องการที่จะนำตัวอย่างมาตรวจวิเคราะห์มาตรวจเชื้อตรวจโรค หรือท่านก็บันทึกภาพมา การบันทึกภาพนั้นเป็นส่วนหนึ่งครับที่เราไม่อาจจะไม่สามารถนำตัวอย่างมาได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดปกติ เราก็พอที่จะมีความรู้มีประสบการณ์ที่สะสมมาอย่างยาวนานนะครับที่จะให้คำแนะนำได้นะครับก็ย้ำกันว่าวันนี้ ก็ย้ำกันนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานขายท่านก็จะได้รับรายการพิเศษตรงนี้ มาดูประเด็นต่อมาครับเป็นเรื่องสำคัญ นั่นเป็นเรื่องของข่าวสารที่ พี่น้องเกษตรกรก็ยังมีข้อสงสัย และไม่ใช่แค่พี่น้องเกษตรกรครับผมเองนั้นก็ยังมีข้อสงสัยยังมีความวิตกกังวลยังหาคำตอบกันได้บางส่วนบางส่วนก็เป็นคำตอบที่เราไม่สามารถที่จะไปตอบได้ พี่น้องเกษตรกรครับประเด็นที่เป็นข่าวสารสำคัญ ที่พี่น้องเกษตรกรได้รับมาอาจจะมีส่วนจริงเท็จอย่างไรนั้นลองฟังกันดูครับว่า กรณีทุเรียนที่มีผลกระทบกับภาคตะวันออกเราโดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนนี้ ประการที่หนึ่งในเรื่องของคุณภาพการสุกแก่ อันนี้เป็นเรื่องที่เราพบเราทำการพิสูจน์แล้วว่าทุเรียนเนื้อเป็นไตเนื้อแข็งเนื้อกระด้างเนื้อไม่สุก ทั้งๆที่อายุวันได้ผิวได้เม็ดได้ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นผลกระทบเรื่องจริงจากสภาวะอากาศที่เรากระทบกับฝนที่ตกหนักต่อเนื่องแสงแดดที่ไม่ค่อยจะมีหรือ ความชื้นที่สูงมันเป็นประเด็นที่ทำให้ คุณภาพของเนื้อเนี่ยไม่เป็นไปตามพันธุกรรมหรือไปตามสายพันธุ์ตามธรรมชาติของเขาเพราะทุเรียนจะต้องสุกแก่ในหน้าแล้งแต่ตอนนี้มันยิ่งกว่าฤดูฝนนะครับดังนั้น ไนโตรเจนที่ตกค้างอยู่ในเนื้อก็จะเป็นอยู่ในรูปของไนเตรตพอตกค้างในรูปของไนเตรตแล้วมันก็จะเป็นเนื้อแข็งเป็นไตเป็นดาน นี่คือประเด็นสาเหตุ ส่วนกรณีอีกกลุ่มหนึ่งที่เริ่มพบความรุนแรงมากขึ้นนั่นก็คือลักษณะของทุเรียนเนื้อภายในนะครับลักษณะภายในเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสนิม อาจจะเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองอมแดงอมดำ และพอทุเรียนใกล้จะสุกก็จะมีสภาวะอาการที่เน่าบางครั้งดูภายนอกเนี่ยหนามอาจจะมีเชื้อที่ปลายหนามเล็กน้อยและบาง ชนิดหรือบางกลุ่มบางส่วนก็ไม่มีรอยตำหนิแผลเลย ประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องที่เราเริ่มพบมีความรุนแรงขึ้นในปีนี้แต่จะเป็นลักษณะของการกระจัดกระจาย อันเนื่องมาจากเชื้อรา กรณีของเชื้อรานั้น เราพอที่จะระบุได้ครับว่าเป็นเชื้อราที่ชื่อว่าราซิโอดิเพรีย ถ้าเราเราวิเคราะห์จากตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเชื้อนี้เนี่ยมันอยู่ในสวนอยู่ในดินส่วนหนึ่ง ในมะม่วงนะครับเขาเรียกว่าโรคเปลือกแตกยางไหล ในขนุนก็เป็น แต่ว่าในกรณีของทุเรียนนั้นปีนี้เราพบว่ามีลักษณะของการกระจายเป็นปัญหาอยู่หลายๆสวนแต่ยังไม่ใช่เป็นปัญหาหลักนะครับดังนั้นสิ่งที่ท่านมีความสงสัยเราก็พอที่จะตอบประเด็นตรงนี้แล้วปี การผลิตต่อๆไปเนี่ยมันจะรุนแรงไหมตอบได้เลยครับว่า เชื้อตัวนี้จะไม่รุนแรงถ้า กรณีที่ทุเรียนของเราอยู่ในสภาวะการเจริญเติบโตที่ไม่มีความชื้นคือฝนไม่ตกความชื้นไม่สูงถึงตกความชื้นไม่สูงก็ไม่เป็นไรแล้วก็มีสภาวะแสงแดดที่มีความเข้มเข้มเนี่ยคือแสงแดดที่มีความเข้มจัดแล้วก็ความยาวนานก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือกรณีการตัดทุเรียนจะต้องไม่ให้สัมผัสพื้นดินเลยครับนี่คือประเด็นที่ ตอบได้ว่าในปีการผลิตน่าจะไม่ค่อยเจอปัญหาด้านนี้ ประเด็นต่อมาข่าวสารที่เป็นเรื่องสำคัญนั่นก็คือ กรณีของราคาทุเรียนของเราที่ตกต่ำกรณีของผู้ประกอบการที่หยุดซื้อ มันเป็นปัญหามาจากกรณีทุเรียนเพื่อนบ้าน ที่นำเข้ามา การนำเข้าทุเรียนมา ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็เป็นการลักลอบ มันผิดกฎหมาย ถ้าเป็นการนำเข้าอย่างถูกต้อง มันก็จะต้องไปดูประเด็นว่าใครเป็นผู้อนุมัติใครระเบียบราชการเขาเป็นอย่างไรมีการนำเข้าอย่างไร ประเด็นตรงนี้เนี่ย เรากำลังหาคำตอบ แต่ส่วนหนึ่งครับที่เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับก็คือว่า กรณีของการนำทุเรียนจากประเทศเพื่อนบ้าน แล้วมา บรรจุหีบห่อในลักษณะของทุเรียนไทย ย่อมมีผลกระทบแน่นอนแล้วน่าจะมีมูลเหตุที่เป็นความจริงแต่ อาจจะไม่ได้ดำเนินการในลักษณะ ที่ เป็นการถูกต้องนะครับ ก็คือเป็นการลักลอบนั่นเอง อาจจะไม่ได้ทำที่ในส่วนของตะวันออกอาจจะไม่ได้ทำในส่วนของภาคใต้แต่อาจจะไปทำอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้มีคำถามว่าแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อปีการผลิตหน้าไหม เรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องของเทคนิคกลไกการค้าผมตอบได้แค่ว่าในกรณีของการที่เราจะแก้ปัญหาทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของระเบียบเรื่องของระหว่างประเทศเรื่องของกฎหมายซึ่งเราก้าวล่วงไปไม่ถึงแล้วครับแต่เราสามารถจะตัดประเด็นตรงนี้ทิ้งไปได้ถ้าในฤดูการผลิตหน้าเป็นไปดังที่เราคาดการณ์คืออากาศดีดินฟ้าอากาศปกติไม่มีภัยธรรมชาติไม่มีภัยพิบัติอะไรแล้วทุเรียนของเราเข้าสู่แผนการผลิตเก็บเกี่ยวได้เสร็จสิ้น ก่อนกลางเดือนพฤษภาคมนั่นหมายความว่าทุเรียนเรามีชุดทำสารมีนาปลายมีชุดเมษาเป็นทุเรียนทำสารเป็นหัวธรรมชาติแล้วก็มีทุเรียนรุ่นธรรมชาติหลังจากยี่สิบเมษาไปจนถึงต้นพฤษภาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ได้เพราะในช่วงเวลานั้นไม่มีผลผลิตทุเรียนที่ไหนในโลกนี้ ที่มาเป็นคู่แข่งในการตลาด ถ้าอย่างของเวียดนามเองนั้นเขาจะมีสายพันธุ์หนึ่งเป็นพันธุ์สายพันธุ์หลีที่ชื่อว่าก้านยาวเวียดนามก็คือพันธุ์หลีเสา อาจจะเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่พอเข้าเดือนมิถุนายนกรกฎาคมก็จะเป็นหมอนทองนะครับดังนั้นผมก็พอมีมุมมองตรงนี้มาเล่าสู่กันฟังเป็นสาระความรู้ ก่อนที่เราจะไปดูประเด็นข่าวสารเกี่ยวกับ ประเด็นพืชเศรษฐกิจผมก็อยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในส่วนของการดำเนินรายการวิทยุของเรานั้น เดิมเราแยกเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์แต่ จากตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปการจัดสาระความรู้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจหลักท่านก็สามารถติดตามได้นะครับตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์และก็วันอังคารเป็นสี่วันสำหรับเนื้อหาสาระพืชเศรษฐกิจนี้ ครั้นพอไปถึงวันพุธก็จะเป็นในเรื่องของมังคุด วันเสาร์ นะครับวันเสาร์นั้นจะเป็นในส่วนของเงาะ และในส่วนของ ลองกองพอวันศุกร์ก็จะเป็นเรื่องของลำไยซึ่งจริงๆนั้นลำไยเองหลายท่านก็บอกว่า มันเป็นพืชที่ค่อนข้างจะ ก็เรียกว่า เป็นพืชที่ค่อนข้างจะถูกลืมแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่ายังมีอีกหลายสวน คือพืชชนิดนี้มีคุณลักษณะพิเศษมีเอกลักษณ์ของตัวเองสามารถส่งออกได้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คงเป็นปัญหาด้านคุณภาพด้านการตลาดแต่เรามีอยู่แล้วเราก็ต้องทำพืชชนิดนี้เป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้นะครับเหมือนกับรองกองหลายท่านให้ความสนใจโดยเฉพาะมังคุด ผมเองนั้นกำลังหารืออยู่ในส่วนของแนวทางว่าเราจะดำเนินการอย่างไรนี่เป็นข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอาชีพของเรานะครับก็แจ้งมาเพื่อให้หลายสวนที่มีแต่ละพืชต้องการติดตามข่าวสารอย่างไรก็ติดตามรายการตรงนี้คือวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารเป็นส่วนของทุเรียนวันพุธเป็นเรื่องของมังคุดวันพฤหัสเป็นเงาะและลองกองส่วนวันศุกร์เป็นเรื่องของลำไยครับช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 พ่น สองถึงสาม ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ในปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน บี เค ไซฟามิน บี เค อะมิโนเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สิบเก้า ชนิด ขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง ห้าสิบ ซีซี เท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน บี เค สินค้าคุณภาพจากไซโฟ บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับก็เป็นประเด็นในเรื่องของมุมมองและก็ความรู้ที่ เราอยากจะเล่าสู่กันฟังในบรรยากาศนะครับในการจัดงานนวัตกรรมไม้ผลเมืองร้อนที่เซ็นทรัลฮอลล์นะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ในกลุ่มของเครือข่ายชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีก็ได้ไปร่วมในกิจกรรมตรงนี้ แต่ในประเด็นเรื่องที่จะนำเสนอนั้นผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราก็คงไม่ได้ไปเล่าบรรยากาศแต่จะมีเนื้อหามีความรู้ที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟัง ในส่วนของเรื่องแรกครับนั่นก็คือบริษัทแอปพลายเคมนะครับ ประเทศไทยก็ได้ เชิญในส่วนของ นักวิจัยนั่นก็คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์อริสาวังในมาบรรยายในเรื่องของการฟื้นฟูดินด้วยชีววิถี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นความรู้และเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียวดังนั้นผมก็อาจจะต้องนำเสนอให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพกันนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับในส่วนของประการแรกเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจว่าในปัจจุบันดินมีความสำคัญมากและก็ดินนั้นเป็น รากฐานสำคัญที่จะต้องทำให้การปลูกไม้ผลของเราประสบความสำเร็จ ในส่วนของดินเองก็จะประกอบไปด้วยหินแร่ธาตุ มีในส่วนของน้ำมีในส่วนของอากาศ ครับและก็มีในส่วนของอินทรีย์วัตถุ ซึ่ง ตรงนี้ บริษัท คิวแม็ก เองก็ได้นำเอาผลิตภัณฑ์ในตัวสำคัญนะครับนั่นก็คือกรณีของการเติมออกซิเจน ลงไปในดิน การเติมออกซิเจนลงไปในดินด้วยผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยก็จะทำให้ในดินมีออกซิเจนก็จะทำให้จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เนี่ยก็ได้ใช้ประโยชน์จากการอากาศตรงนี้ คือเราต้องเข้าใจครับว่าในดินนั้นจะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์และก็เป็นโทษแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์กับพืชเนี่ยส่วนใหญ่ต้องการอากาศมากเพราะฉะนั้นการเติมออกซิเจนลงไปในดินด้วยผลิตภัณฑ์จากบริษัท คิวแม็ก ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปปรับโครงสร้างดินเติมอากาศลงไปในดินเติมในส่วนของเอ่อสิ่งที่จะทำให้จุลินทรีย์มีประโยชน์ นั่นคือ ผลิตภัณฑ์ตัวสำคัญตัวแรกที่เราอยากจะเล่าสู่กันฟัง ถัดมาครับ ในส่วนของอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนั่นก็คือการที่บริษัท คิวแม็ก เองได้นำเอาผลิตภัณฑ์เข้าไปเสริมทางดินเพื่อที่จะทำให้ดินนั้นเกิดความโปร่งเกิดความโล่ง ไม่เกิดการชะล้างไม่เกิดการอัดตัว ก็จะกลายเป็นโครงสร้างของดิน ที่มีโครงสร้างที่เหมาะต่อการเจริญเติบโต อันนี้เป็นอีกกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่สอง ก็เหมือนกับตัวที่ไป แรกคือไปเติมอากาศในดินตัวที่สองคือไปปรับโครงสร้างของดินโดยกระบวนการสารตัวนี้ก็จะไปทำให้ละอองดินนั้นมีส่วนของการเกาะตัวกัน และมีช่องว่าง เมื่อมีช่องว่างอากาศก็จะลงไปแทนที่ดินก็โปร่ง ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของการปรับโครงสร้างของดิน นี่เป็น เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ท่านสามารถที่จะ นำไปปรับใช้ได้ ซึ่งถ้าหากว่าเรามาดูประเด็นปัญหาของชาวสวนเราในเขตตะวันออกนะครับ กรณีใบไหม้ปลายใบไหม้ขอบใบไหม้ขอบใบแห้ง ส่วนหนึ่งก็มาจากโครงสร้างของดินหรือแปลงทุเรียนที่ปลูกใหม่ที่เป็นต้นปีที่หนึ่งเราพื้นที่ดินถมเราปรับพื้นที่เรานำดินมาถมเราทำโคกพอปลูกไปปีที่หนึ่งก็งามดีปีที่สองก็ทรุดปีที่สามก็เกิดการแคละกัน นั่นหมายถึงว่าลักษณะโครงสร้างของดินนั้นถูกการกดตัว ดินที่เคยโปร่งก็ถูกย่อยให้เป็นละเอียดละเอียดเสร็จเอามาทับถมกันด้วยแรงกดของฝนที่ตกแรงอัดลงไปของธรรมชาติ นั่นก็เลยกลายเป็นว่าโครงสร้างของดินทางกายภาพเสียหายหมด ก็จะมีการใช้ผลิตภัณฑ์สองตัวนี้คือเติมอากาศและก็เติมช่องว่างหรือระเบิดหรือทำให้ดินนั้นโปร่ง มี ช่องว่างก็จะทำให้การเจริญเติบโตของรากสามารถทำงานได้นะครับนี่เป็นนวัตกรรมใหม่จากบริษัท คิว แม็ก ที่ได้มาร่วมในการออกบูธนิทรรศการให้คำแนะนำส่วนในด้านของบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดเราก็ทราบนะครับว่าบริษัทแอปพลายเคมนั้นเดินทางในด้านของ ชีวพันธุ์หรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นสิ่งมีชีวิตก็ได้ เรียนเชิญ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อลิสาวังใน คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาให้ความรู้กับเราในประเด็นเรื่องการฟื้นฟูดินด้วยชีววิถี คือผมอยากอธิบายอย่างนี้ครับว่าชีววิถีก็คือการใช้สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติและก็เป็นวิถีทางตามกลไกของเขาแต่ ประเด็นนั้นมีเรื่องราวที่อยากจะนำเล่าสู่กันฟังและก็เป็นสาระความรู้นะครับว่า ความจริงแล้วในเรื่องของวิถีชีววิถีคือจุลินทรีย์ครับ จุลินทรีย์ที่เรานำมาพัฒนามาปรับใช้ ยกตัวอย่างเช่น ท่านอาจารย์ได้มีการศึกษาในเรื่องของจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายสารเคมีที่ตกค้างในดิน แล้วก็เป็นเรื่องของการฟื้นฟูดินเสื่อม เรื่องนี้เมื่อประมาณสักสัปดาห์ก่อนจะมีการจัดงาน Fifth Innovation เนี่ย ผมเองได้ไปเจอข้อมูลส่วนหนึ่งครับว่าในปัจจุบันเนี่ย พลาสติกครับซึ่งพลาสติกเนี่ยจะไม่มีการย่อยสลายในระยะเวลาเป็นสิบปีเลย พอเราก็สนใจว่าเออปัจจุบันมีจุลินทรีย์มีสิ่งที่ไปย่อยสลายได้ น้ำมันที่อยู่ในทะเลก็ใช้จุลินทรีย์พลาสติกก็ใช้จุลินทรีย์ดังนั้น ชีวะ หรือผลิตภัณฑ์ในเรื่องของจุลินทรีย์เหล่านี้จึงกลายเป็นบทบาทที่สำคัญมาก เป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการย่อยสลายสารเคมีที่ตกค้างในดิน ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการ ย่อยสลายพืชทางการเกษตร เช่นการย่อยตอซังฟางข้าว เพื่อลดการเผาหรือไป ใช้เป็นลักษณะของการย่อยสลายเพื่อที่ทำให้เป็นอินทรีย์วัตถุ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเราชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่น่าสนใจก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับ เป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช มีจุลินทรีย์ที่ส่งเสริมการงอกของเมล็ดพันธุ์ และก็มีจุลินทรีย์และชีวพันธุ์เพื่อป้องกันและควบคุมโรคพืช เท่ากับว่าในปัจจุบันเนี่ยการศึกษาในเรื่องของจุลินทรีย์นั้นมีพัฒนาการไปอย่างมากมายตามบทบาทตามหน้าที่นะครับ ซึ่งในการบรรยายใน ครั้งนี้ ท่านอาจารย์อริสาก็ได้ยกตัวอย่างเช่น กรณีการตกค้างของฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซน สารทุเรียนที่ตกค้างในดินปัจจุบันนั้น ก็จะมี การใช้จุลินทรีย์นะครับไปย่อยสลายสารตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซนนี้ได้ กรณีการตกค้างก็มาจากการที่ใช้ต่อเนื่องพ่นลงไปในดินตกค้างไปที่รากนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ยกตัวอย่าง นอกจากนี้ ในส่วนของจุลินทรีย์ก็ยังมีความสามารถในการที่จะไป ย่อยสลายพืชต่างๆ ที่สำคัญ จุลินทรีย์อีกกลุ่มหนึ่งครับ เป็นการใช้งานของจุลินทรีย์เพื่อฟื้นฟูดิน เปลี่ยนดินเสื่อมเป็น ดินที่ดี มีประโยชน์ โดยเฉพาะในส่วนของผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ย จึงเป็นเรื่องที่เราอยากจะนำมาเรียน ว่าปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มผลิต และส่งเสริม ให้เกษตรกรได้ใช้ ก็จะมีการรับนวัตกรรมตรงนี้ไปทำการผลิต ซึ่งในอนาคตข้างหน้า บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดก็คงจะนำเอาผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาให้กับเรา วิธีการนั้นก็คือการคัดเลือกโดยวิธีเฉพาะนะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่ทนทานต่อสารเคมี และ สิ่งที่ตกค้าง เป็นจุลินทรีย์ที่ทั่วไปไม่สามารถทนทานต่ออันตรายเหล่านี้ได้ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีจุลินทรีย์บางตัวเนี่ยเรานำมาใช้ในการปรับปรุงดินในการใช้ควบคุมโรคพืช แต่มันก็มีเงื่อนไขนะครับว่าดินต้องมีความชื้น อากาศต้องไม่ร้อน ต้องไม่มีการใช้สารเคมี ก็เลยกลายเป็นเงื่อนไขว่าเราสามารถใช้ประโยชน์ได้น้อย แต่สำหรับกรณีจุลินทรีย์ที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชชนิดนี้ เป็น จุลินทรีย์ที่ได้มีการคัดสรรมาแล้วนะครับ ว่าทนทานต่อสิ่งแวดล้อม ทนทานต่อสารเคมี มีประสิทธิภาพในการที่ จะทำให้พืช ได้รับประโยชน์จากธาตุอาหาร เช่น เพิ่มการดูดธาตุเหล็กของพืช ผลิตแอมโมเนียม คือไนโตรเจน หรือแอมโมเนียมในรูปของแอมโมเนียมที่จะทำให้การเจริญเติบโตของพืชได้ดีนะครับ
สำหรับวันนี้
ของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ